ฝากครอบครัวดูแลคุณตาวัยไม้ใกล้ฝั่งคนนี้หน่อยนะคะ ไม่เข้าวัดทำบุญไม่ว่ากัน แต่ว่าเที่ยวจะไปขอจับมือขอจับหน้าอกสาวแบบนี้ไม่ได้ดูคลิปหน่อยค่ะ
บอบอไป ไปไปออกไปบอบอตำรวจแล้ว บอ ออกไป เอาไป บอถึงคุยแล้วสิมาจับเขา
เจอแบบนี้พนักงานสาวร้านอุปกรณ์เสริมสวยและสินค้าเสริมความงามพื้นที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีถึงกับส่ายหัวไม้ขนไก่ทั้งปัดทั้งตีปกป้องด่าก็แล้วตะโกนบอกว่าให้เพื่อนมาช่วย แต่ว่าชายสูงวัยรุ่นคุณตาอายุเกือบเจ็ดสิบยังไม่หยุดเดินเข้ามาขอจับมือ ขอจับหน้าอกถึงหน้าเคาน์เตอร์ มีการยืนดักไม่ให้หนีด้วย ต้องขู่ว่าจะโทรหาตำรวจนะนางสาวนิ่มผู้เสียหายเล่าแบบนี้ค่ะ ยืนขายของอยู่หน้าเคาน์เตอร์ ผู้ชายคนนี้ปั่นจักรยานมาจอดหน้าร้านปรีเข้ามาหา ถามว่าแถวนี้มีสาวไหม ว่างไหม แล้วก็พยายามจะเอื้อมมือมาจับหน้าอกค่ะ
ไม่พูดอะไรก็บอกขอจับหน่อยขอจับหน่อยนิดนึง
จับอะไร
จับมือจับหน้าอกขอจับขอจับหน้าอกหน่อยขอจับมือหน่อยนิดนึง พอมีแรงอะไรอย่างเงี้ยแกพูดน่ะเป็นโรคจิตค่ะเป็นโรคจิตเพราะว่าแกแกเห็นผู้หญิงไม่ได้
ก่อนหน้านี้มีคนเคยเจอ
มีเจอในในกุดจับนี้เยอะ
เจอลักษณะไง
คล้ายๆกันนี่แหละค่ะเดินเข้าบ้านเดินเข้าบ้านเขาปั่นจักรยานไปพูดไปนั่นไปนี่พยายามที่จะจับที่พยายามที่จะลวนลามเจอเยอะค่ะ
ตรวจสอบพบว่าคุณตาคนนี้น่าจะป่วย เพราะว่าเคยก่อเหตุกับผู้หญิงและเด็กสาวมาแล้วหลายครั้ง ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งความอะไร อยากจะให้ญาติช่วยนำตัวไปรักษาหรือว่าดูแลอย่างใกล้ชิดกว่านี้ จะได้ไม่ไปก่อเหตุกับใคร เพราะไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นจะสวนกลับหรือว่าทำอันตรายคุณตาไหมนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ.